สวัสดีครับ วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับว่าทำไมมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม พอรวมกันแล้วถึงได้ 180 องศาทุกรูปเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยเรียนกันในห้องเรียนนะครับ ว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันรวมกันแล้วได้ 180 องศา แต่อาจจะยังไม่ทราบเหตุผลว่าเพราะอะไรนะฮะวันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการพิสูจน์ง่าย ๆ วิธีหนึ่งนะครับ ก็ลองไล่ step ไปทีละนิดทีละนิดเข้าใจไม่ยากเลยนะฮะก็จะพิสูจน์ให้ดูแบบสิ้นสงสัยกันไปเลยว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เขียนสามเหลี่ยมที่ชื่นชอบมาสักรูปหนึ่งนะฮะจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ หรือจะเป็นสามเหลี่ยมแบบหน้าจั่ว หรือจะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าด้านอะไรได้หมดเลยนะฮะลองเขียนมาสักรูปหนึ่งที่ชอบนะครับ อย่างผมเนี่ยก็จะขอใช้สามเหลี่ยมนี้นะฮะในการแสดงการพิสูจน์นี้ก็แล้วกันนะครับ วิธีการนะครับก็ใช้ไม้บรรทัดนะฮะลากนะครับเส้นตรงแบบนี้นะฮะต่อจากฐานด้านหนึ่งออกมาแบบนี้นะครับเราก็จะได้เส้นตรงแบบนี้ จากนั้นเนี่ยก็ลากเส้นที่ขนานกับเส้นตรงแรกเนี่ยนะครับขึ้นไปนะฮะตรงยอดของสามเหลี่ยมนะครับแบบนี้นะฮะ ลากไปเลยนะครับ ง่ายไหมฮะ ทีนี้จุดประสงค์ของเราคือการพิสูจน์ว่า มุมนี้นะครับมุมสีฟ้าเนี่ยนะฮะ เมื่อรวมกับมุมสีเขียวด้านบนนี้นะครับแล้วก็รวมกับมุมสีแดงนี้นะฮะรวมกันเนี่ย มีค่า 180 องศาจริงหรือเปล่านะครับเนี่ยคือจุดประสงค์ของเราเลยนะฮะเราจะมาดูกันว่ารวมกันแล้วได้ 180 องศาจริงหรือเปล่าครับขั้นตอนต่อไปครับก็ลองลากเส้นตรงขึ้นไปแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้เลย ตึ๊บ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 ขึ้นมาแบบนี้นะฮะเป็นเส้นประก็ได้ตึ๊บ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 นะฮะโอ้ยโดนไม้บรรทัด ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่า มุมสีฟ้าตรงนี้เนี่ยนะครับกับมุมตรงนี้ข้างบนเนี่ยนะฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้ ต้องมีค่าเท่ากันนะครับนะเพราะอะไรครับ เพราะว่าเส้นสีดำสองเส้นนี้เป็นเส้นขนานกันนะและมุมสองมุมนี้เป็นมุมแย้งกัน ขั้นต่อไปนะครับก็คล้ายๆเดิมฮะลองลากเส้นสีชมพูนะครับจริงๆใช้สีอะไรก็ได้ขึ้นมานะฮะกับ ด้านของสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับ นี่มุมด้านนี้นะครับตรงนี้นะฮะที่เหลืออยู่เนี่ยกับมุมสีแดงเนี่ยก็มีค่าเท่ากันเพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นมุมแย้งกันนะฮะนี่มีเส้นขนาน2เส้นนะครับแล้วก็มีเส้นสีชมพูตัดชึบมาแบบนี้เนี่ยตรงนี้มีค่าเท่ากันฮะมันเป็นมุมแย้งกันนะครับอ้าวตอนนี้เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรหรือเปล่า ต้องเห็นแล้วล่ะ สิ่งที่เราสรุปได้ตอนนี้อย่างแน่นอนนะครับก็คือ มุมนะฮะสีฟ้าสีเขียวกับสีแดงเนี่ยรวมกันทั้งหมดเนี่ยจะต้องได้180องศาเพราะมันวางอยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับแบบไม่มีรอยต่อเลยเห็นไหมฮะเนี่ยลากรวมกันมาแบบนี้เนี่ยได้180องศา ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ มุมสีเขียวรวมกับมุมสีฟ้ารวมกับมุมสีแดงเนี่ยก็ต้องได้180องศาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นมุมในสามเหลี่ยมทุกสามเหลี่ยมเลยเนี่ยก็เลยรวมกันได้180องศานั่นเองนะครับนี่ก็คือการพิสูจน์ว่า มุมในสามเหลี่ยมทำไมรวมกันแล้วเนี่ยถึงได้180องศาครับรูปนี้รูปเดียวจบเลยนะฮะเป็นยังไงบ้างครับดูแล้วเข้าใจไม่ยากจนเกินไปนะฮะวิธีการพิสูจน์ว่า มุมภายในสามเหลี่ยมเนี่ยรวมกันแล้วได้180องศานะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจนะครับที่มาที่ไปของคณิตศาสตร์ในลักษณะนี้เนี่ยนะฮะก็ขออนุญาตแนะนำนะครับหนังสือที่ผมเขียนนะครับชื่อหนังสือว่าภาษาจักรวาลประวัติย่อของคณิตศาสตร์นะฮะ เล่มนี้เนี่ยผมใช้เวลาเขียนโดยประมาณนะครับก็ประมาณ2ปีรวบรวมข้อมูลต่างๆจากหลากหลายแหล่งนะครับแล้วก็นำมากลั่นกรองกลายเป็นหนังสือเล่มนี้นะฮะก็จะตอบคำถามหลายอย่างที่หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่ทราบที่มาที่ไปมาก่อนนะฮะเช่นทำไมเราต้องเรียนวิชาแคลคูลัสทำไมมุมในวงกลมรวมกันแล้วได้360องศานะฮะหรือใครเป็นคนคิดวิธีการวาดกราฟนะครับหรือกฎพื้นฐานที่ใช้ในการสร้างเอกภพเนี่ยคืออะไรนะ ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งได้ทาง inbox page อาจวรงค์ ป๋องแปงจันทมาศนะครับหรือเข้าไปในร้านที่ Shopee Lazada นะฮะ search หาร้านชื่อ Great Stuff นะครับ Great Stuff ก็ไปสั่งทางนั้นนะครับมีส่วนลดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับนี่เป็นเหตุผลนะฮะว่าทำไมมุมในสามเหลี่ยมถึงรวมกันแล้วได้180องศานะฮะครั้งถัดไปเนี่ยผมจะอาจจะนำวิธีการพิสูจน์หรือเรื่องราวต่างๆทาง วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อื่นๆมาเล่าให้ทุกท่านฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ